คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่ถูกกว่าเติมเองง่ายๆโดยการล็อกอินผ่านทางโคนามิ ID ปลอดภัยมั่นใจสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันนะครับวันนี้จะมารีวิว deck ถูกๆโกงโกอีก deck หนึ่งครับผมนะนั่นก็คือ deck ของ TURE DRACO นะครับผมโกงแค่ไหนครับผม deck นี้ขึ้นระดับแพ็ค1ได้อย่างสบายๆเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรครับผม deck นี้ถึงขึ้นระดับแพ็ค1มาดูกันดีกว่านะครับอย่างแรกครับผมเรามาดูความขี้โกงของ deck นี้กันก่อนดีกว่านะครับผมแน่นอนครับผมว่าทุกคนคงรู้จักการ์ดกับดักต่อเนื่องใบหนึ่งครับผมนั่นคือการ์ดกับดัก Skill Drain นะครับผมนะซึ่งก็คือการ์ดใบนี้นะครับผมใบนี้เนี่ยค่อนข้างจะส่งผลต่อ meta หลายๆ deck เลยครับผมนะก็คือทำการจ่าย life point 1,000 จากนั้น monster effect ในสนามทั้งหมดจะ ride effect ทันทีนะครับผมนะแค่การ์ดใบนี้หงายหน้าครับผมมีหลาย deck ครับผมเรียกว่าไปไม่เป็นกันแล้วนะครับแน่นอนครับผม deck ทูดาโก้ไม่นอกจากการ์ดมีการ์ด Skill Drain ครับผมจะมีหนึ่งในการ์ดใบนี้ด้วยครับผมอันนี้เป็นการ์ดของสาย Monarch นะครับผมนะเราจะสามารถใช้การ์ดใบนี้ได้ครับผมก็คือเราต้องไม่มีการ์ดใน Extra Deck เลยครับผมและเราต้องควบคุมครับผม monster ที่มาจากการบูชายัญด้วยนะครับเมื่อการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่ในสนามนะครับผม monster ทั้งสนามทั้งหมดครับผมจะไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆเลยครับผมแต่จะไม่ส่งผลต่อ monster ที่มาจากการบูชายัญนะครับและตอนจบ turn ถ้าเกิดเราไม่ควบคุม monster ที่มาจากการบูชายัญการ์ดใบนี้จะลงสุสานทันทีนะครับพูดง่ายๆก็คือเรามี Skill Drain ของเราครับผมค่อนข้างจะ3ใบครับผมบวกกับในส่วนของ Skill Drain ปกติอีกครับผมนะ deck นี้ใส่มาถึง5ใบครับผมถ้าเกิดท่านไหนจะใส่6ใบก็ทำได้นะครับผมนะถ้าเกิดในส่วนของการป้องกันเอฟเฟกต์การ์ดตรงส่วนนี้นะครับ ยังไม่จบแค่นี้ครับผม deck ของทูดาโก้ครับผมจะเป็น deck ที่ไม่มีการอัญเชิญ monster แบบพิเศษครับผมมาจากการบูชายัญ monster แบบนั้นๆเลยนะครับผมดังนั้นพวกสายแม็กซีครับผมทำอะไร deck นี้ไม่ได้เลยนะครับผมนะและก็มาดูกันดีกว่าครับผมว่านอกจาก Skill Drain แล้วเนี่ย deck นี้จะมีใบไหนครับผมที่น่ากลัวกันบ้างครับอย่างแรกใบแรกเลยครับผมนะเมื่อการ์ดใบนี้ครับผมทำการหงายหน้าขึ้นมาครับผมจะทำลายการ์ด monster ทุกตัวครับผมที่มาจากการอัญเชิญ monster แบบพิเศษครับนี่เอฟเฟกต์ที่1นะเอฟเฟกต์ที่2ครับผมก็คือผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยนะครับพูดง่ายคือการ์ดใบนี้เนี่ยค่อนข้างจะมากดดันครับผมเกมฝ่ายตรงข้ามครับผมพวกสายการอัญเชิญ monster แบบพิเศษครับแค่ใบนี้หงายหน้าอยู่ก็ไปไม่เป็นแล้วนะ ถัดมาครับผมนะเมื่อการ์ดใบนี้ครับผมการ์ดใบนี้ครับผมสามารถอัญเชิญแบบบูชายัญครับผมโดยการใช้การ์ดเวทมนต์กับดักต่อเนื่องครับผมแทนการบูชายัญแทน monster ได้นะครับเมื่อการ์ดใบนี้ครับผมนะ1 turn นะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการใช้การ์ดเอฟเฟกต์ครับผมใดๆก็ตามและเรามีการ์ดใบนี้ครับผมที่มาจากการอัญเชิญ monster แบบบูชายัญเราสามารถนำการ์ดทูคิงหรือทูดาโก้ monster จาก deck ขึ้นมือนะครับนะก็ถือว่าค่อนข้างจะขี้โกงมากๆเลยนะครับผมนะเพราะว่า เป็นการ search ครับผม monster นะครับผมนะแค่ฝ่ายตรงข้ามมีการเอฟเฟกต์ใช้การ์ดใดๆก็ตามเราก็ search ได้แล้วครับผมถือว่าเป็นอีก deck ขี้โกงอีก deck หนึ่งครับ ต่อมาครับผมเอฟเฟกต์คล้ายๆกันครับผมนะสามารถใช้การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องหรือการ์ดกับดักครับผมแทนการบูชายัญแทน monster ได้ เมื่อการ์ดใบนี้ครับผมมาจากการอัญเชิญแบบบูชายัญฝ่ายตรงข้ามมีการใช้เอฟเฟกต์การ์ดใดๆก็ตาม เราสามารถ search การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องครับผมจากใน deck ขึ้นมือนะครับผมนะเป็น Two King หรือ True Draco นะครับนะอ่ะใบแรก search monster ใบนี้ search เวทมนต์นะครับผมใบสุดท้ายครับผม search กับดักครับผมนะเช่นเดียวกันนะครับผมนะฝ่ายตรงข้ามมีการใช้เอฟเฟกต์การ์ดใดๆก็ตามครับผมเราก็สามารถครับผมเอาการ์ดครับผมเวทกับดักครับผมกับดักต่อเนื่องครับผม Two King กับ True Draco ขึ้นมือนะครับนะ ก็ยอมรับว่าขี้โกงทั้งนั้นครับ ซึ่งแน่นอนครับผมพวกนี้เป็นการอัญเชิญ monster แบบปกติหมดเลยนะครับผมนะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างจะเล่นง่ายมากครับผมเพราะว่าไม่มีการอัญเชิญ monster แบบพิเศษครับ ถัดมานะครับผมก็คือในส่วนของการ์ดเวทมนต์นะครับผมนะ Terraforming ครับผมนะ search การ์ด field ขึ้นมือครับผม deck นี้เราจะเล่นในส่วนของการ์ด field นะครับ ถัดมาพอผมเป็นการ์ดจั่วนะครับผมนะทำการจั่วการ์ด3ใบนะครับผมนะและเช่นเดียวกันครับผมพอเราใช้การ์ดใบนี้ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่โดนความเสียหายใดๆเลยจนจบ turn นะครับผมและเช่นเดียวกันนะครับผมนะตอนจบ turn เราต้องทิ้งการ์ดให้หมดมือด้วย โดยถ้าเกิดเราใช้การ์ดใบนี้ขึ้นมาปุ๊บ turn นี้เราจะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยครับจั่ว3นะครับผมนะห้ามอัญเชิญ monster แบบพิเศษนะครับผมแต่ว่าโอเคเลยแหละนะขี้โกงครับนะ ถัดมาครับ เปิด top deck 3ใบเลือกการ์ด1ใบขึ้นมือนะครับผมนะพอใช้การ์ดใบนี้ห้ามอัญเชิญ monster แบบพิเศษครับ ถัดมานะครับผมนะทำการ move การ์ด top deck 10ใบจั่วการ์ด2ใบนะครับ ต่อมาครับผม field เนโควาเล่ครับผมนะผู้เล่นทั้งสองฝ่ายห้ามยุ่งการ์ดในสุสานนะครับผมการ์ดในสุสานห้ามทำการเคลื่อนย้ายหมดแล้วครับผมห้ามรีบูฟห้ามนำกลับขึ้นมือนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยใบนี้ค่อนข้างจะส่งผลต่อหลาย deck นะครับผมนะเพราะบาง deck เนี่ยเจอ deck ใบนี้ใจเจอการ์ดเนโควาเล่ไปนี่ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับถือว่าค่อนข้างจะขี้โกงมากครับ ถัดมาครับผม field อีกแล้วนะครับผมนะหากเราไม่ควบคุมมอนหากเราไม่มีการ์ดใน extra deck เลยนะครับผมนะและเช่นเดียวกันครับผมและเรามี monster ที่มาจากการบูชายัญนะครับผมนะฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษจาก extra deck ได้เลยนะครับและเช่นเดียวกันครับผม monster ที่มาจากการบูชายัญของเราทำการต่อสู้กับ monster ฝ่ายตรงข้าม จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 800ครับผมตอนคำนวณความเสียหายนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในใบที่ขี้โกงมากครับผมเพราะว่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถ play การ์ดจาก extra deck ได้เลยนะครับ ต่อมาครับผมนะการ์ด1ใบของสายทูดาโก้ค่อนข้างจะขี้โกงอีกใบหนึ่งครับ การ์ดสายของทูดาโก้หรือทูคิง monster พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 300 นะครับผมนะและ monster ที่มาจากการบูชายัญของทูคิงหรือทูดาโก้ของเรา เมื่อถูกทำลายจากการต่อสู้จะไม่ถูกทำลายได้ 1 ครั้งแล้วผมนะการตายจากการต่อสู้ได้ 1 ครั้งนะครับและเช่นเดียวกันอันนี้แหละคือความขี้โกงครับผมก็คือทำลายการ์ดในมือของเรานะครับผมหรือการ์ดในสนามก็ได้ครับผมจากนั้นเอาการ์ดทูคิงหรือทูดาโก้จากใน deck ขึ้นมือนะครับผมนะเอามาต่อ combo ได้ดีมากครับใบนี้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นการ์ดจั่วนะครับผมนะช่วง main phase ครับผมนะเราสามารถจะจั่วการ์ดครับผมเท่ากับจำนวน type การ์ด Two King กับ Two Drago ครับผมนะที่ตกลงสุสานใน turn นี้นะครับผมนะถ้าเกิด turn นี้เรามี monster Two King หรือ Two Drago ครับผมนะ ลงสุสานครับผมอย่างเช่นเวทมนต์กับดักลงอย่างละหนึ่งเนี่ยเราก็ได้จั่วการ์ด2ใบนะครับการ์ดใบนี้เนี่ยก็คือเราจะสามารถจั่วได้เรื่อยเลยนะถ้าตราบใดที่ turn นี้เรามีการส่งการ์ดจาก type ครับผมลงสุสานถ้าเกิด turn นี้เรามีส่งไป3 type มี monster ลงมีเวทมนต์ลงมีกับดักลงใน turn นี้เราจะได้จั่วการ์ด3ใบเลยนะครับผมถือว่าขี้โกงมากครับเอฟเฟกต์ที่2ครับผมนะสามารถทำการอัญเชิญ monster บูชยัญครับผมได้เพิ่มอีก1ครั้งนะครับนะและก็เอฟเฟกต์ที่3ครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ตกลงสุสานครับผมจากโซนเวทมนต์กับดักเราสามารถทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักฝ่ายตรงข้ามได้ครับผมใบเดียวกำเอฟเฟกต์3อย่างครับผม1เอฟเฟกต์จั่ว2เอฟเฟกต์อัญเชิญ3เอฟเฟกต์ทำลายครับผมแม่งถือคอเอฟเฟกต์ขี้โกง3เอฟเฟกต์ในใบเดียวเลยนะครับถือว่าขี้โกงมากครับผม ถัดมานะครับผมนะเช่นเดียวกันครับผมของสาย Two Drago อีกแล้วนะครับผมนะนำการ์ดสาย Two King หรือ Two Drago ครับผม3ใบจากในสุสานเอากลับเข้า deck จั่วการ์ด1ใบและเช่นเดียวกันเราสามารถอัญเชิญ monster แบบบูชยัญครับผมของ Two King กับ Two Drago ได้มากขึ้นกว่าเดิมอีก1ครั้งนะครับและยังไม่จบครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ตกลงสุสานจากโซนเวทมนต์กับดักทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักฝ่ายตรงข้าม1ใบครับถือคอ3เอฟเฟกต์ขี้โกงเหมือนเดิมครับผมนะจั่วการ์ด อัญเชิญและก็ทำลายครับผมแม่งถือครองเอฟเฟกต์ใบเดียวครับผมขี้โกงมากครับผมในส่วนของดาโก้นะครับแน่นอนครับผมถัดมาครับผม Solemn Judgment นะครับผมนะเคาน์เตอร์เอฟเฟกต์เวทมนต์กับดักและก็อัญเชิญ monster ครับผมซึ่งแน่นอนจ่าย life point ครึ่งหนึ่งนะครับ ห้ามเวทครับผมนะพอการ์ดใบนี้หงายหน้าขึ้นมาปุ๊บนะครับผมนะจะไม่สามารถใช้การ์ดเวทมนต์ได้เลยครับผมโดยเราต้องทำการจ่าย life point 700ครับผมหากไม่จ่ายไม่ได้ครับผมก็จะถูกทำลายทันทีนะครับ skill เดนเราคงไม่ต้องพูดถึงนะข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมนะ ban effect ครับ ถัดมาครับผม player ทั้งสองฝ่ายผู้เล่นสองฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยครับหากมีการ์ดจากใน deck ครับผมหรือจากใน field ลงสุสานให้ทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งซะถือว่าเป็นอะไรที่ขี้โกงครับ มีหลายใบก็เจอใบนี้ไปก็ตายเหมือนกันนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ตกลงสุสานครับผมจากโซนเวทมนต์กับดักเราสามารถทำลายการ์ด monster ฝ่ายตรงข้ามได้ทันทีนะครับนะเช่นเดียวกันครับผมเราสามารถเลือกเป้าหมาย Two King หรือ Two Drago monster ในสุสานทำการอัญเชิญเข้ามาพิเศษในสภาพตั้งป้องกันนะครับผมนะและถ้าเกิด turn นี้เราใช้ไปปุ๊บเราจะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษใดๆได้เลยนะครับเหมือนเดิมครับผมนะสามารถใช้ในการอัญเชิญ monster ครับผมแบบบูชยัญได้1ครั้งใน turn ของฝ่ายตรงข้ามนะครับย้ำนะใน turn ฝ่ายตรงข้ามมีการอัญเชิญ monster แบบบูชยัญด้วยแหละ <laughs> ถัดมาครับผมเหมือนเดิมครับผมลงการ์ดจากโซนเวทมนต์กับดักครับผมทำลายการ์ด monster ฝ่ายตรงข้ามเลือกเป้าหมายครับผมการ์ดใบอื่นครับผมของ Two King หรือ Two Drago ที่ควบคุมอยู่ครับผมจากนั้นทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งซะและทำให้การ์ด monster ฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดที่หงายหน้าฝ่ายตรงข้ามพลังโจมตีลดลงครึ่งหนึ่งนะครับนะส่งผลก็ตามถึงแม้การ์ดใบนี้จะออกจากสุสานไปแล้วช่วง main phase ครับผมสามารถทำการอัญเชิญแบบบูชยัญครับผมใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้1ครั้งนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมนะคือต้องบอกว่าใบนี้ deck นี้ทุกท่านอาจจะเห็นความขี้โกงกันแล้วนะครับผมนะมีหนึ่งครับผมการ์ดจั่วเยอะมากนะครับผมเห็นไหมการ์ดจั่วเยอะมากครับ2นะครับผมมีการ์ดปิดผนึกเอฟเฟกต์ครับผมทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นยากค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็นเนโควาเล่หรือในส่วนของ ฟิลนะครับผมนะโมนาดหรือในส่วนของสกิลเดนนะครับผมนะมีการ์ดค่อนข้างจะขัดฝ่ายตรงข้ามเยอะครับนะ3นะครับผมก็คือมีการ search ที่เรียกว่าฝ่ายตรงข้ามทำการ์ดอะไรก็ตามเราจะได้ search ทันทีครับอันนี้คือความน่ากลัวคนในส่วนของทูดาโก้นะครับมาเรามาดูดีกว่าครับผมว่าโกงขนาดนี้โหดยังไงเล่นแบบไหนนะครับ อ่ะโอเคนะครับมาเริ่มต้นนะครับผมสตาร์ทมีการ์ดจั่วนะครับผมนะแล้วก็ monster พร้อมนะครับผมเราสามารถจะเล่นยังไงก็ได้ทั้งนั้น แน่นอนครับผมเราเปิดการ์ดในการเปิด top deck 3ใบก่อนนะครับผมนะมันทำให้เราสามารถจะเลือก play การ์ดดีๆได้ครับ ฟิลโมนาดขึ้นนะครับแจม แน่นอนครับผมแปะฟิลโมนาดนะครับผมจากนั้นทำการลงครับผมเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับผมจากนั้นก็ เป็นวัตถุดิบครับผมในการบูชยันลง monster ลงมานะครับนะเอฟเฟกต์ครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการใช้การ์ดใดๆก็ตามเราจะได้ search monster ทูดาโก้ทูคิงจาก deck ขึ้นมือ ฝ่ายตรงข้ามมีการใช้เฟกการ์ดแล้วนะครับผมเราจะสามารถ search การ์ดได้ทันทีครับ เป็นแท็บติ๊กนะครับผมฝ่ายตรงข้ามนะครับ ลงกับดัก3ใบครับผมฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถ play การ์ดจาก extra deck ได้แล้วนะครับผมนะเพราะผลจากการมีการ์ดใบนี้อยู่นะครับ ครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ลงสุสานทำลาย monster ทิ้ง จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ ลงการ์ดไปครับผมนำการ์ด3ใบจากสุสานเอากลับเข้า deck ครับผมจากนั้นจั่วการ์ด1ใบ แปะนะครับผม turn นี้ไม่มีการ์ดลงสุสานเลยไงนะฝ่ายตรงข้ามมีการใช้เฟกการ์ดใดๆก็ตาม search การ์ดครับผมกับดักจากใน deck ครับผม search มาครับผมแปะเลยนะครับปึ้ม แน่นอนครับผมเอฟเฟกต์ทำงานขึ้นมือครับผมต่อมานะครับผมนะ main phase 2ครับ ทำการแซกบูชยันนะครับผมลงการ์ดครับ ทำลายครับผมแน่นอนครับผมผลจากการเวทมนต์ต่อเนื่องลงสุสานสามารถทำลายการ์ดในสนามฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเปิด floodgate ครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการใช้เฟกการ์ดใดๆก็ตาม search การ์ดกับดักจาก deck ขึ้นมือนะครับผมอ้าวกับดักขึ้นมาเซตในสนามครับขออภัยเซตนะเซตในสนามนะครับ floodgate โดยจับคว่ำครับและก็เอฟเฟกต์ครับผมทำลายการ์ดในสนาม แน่นอนครับผม turn นี้มีการ์ดตกสุสานครับผมนะ1ใบนะครับผมนะเราก็จั่วการ์ด1ใบและจั่วมาเป็นในส่วนของการ์ดโม่10ใบนะครับผมต่อเลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับผมนะเราสามารถอัญเชิญ monster ครับผมแบบบูชยันได้อีก1ครั้งด้วยผลของการเวทมนต์นะครับเราก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมานะครับ แน่นอนลงสุสานก็ทำลายการ์ด1ใบต่อนะครับ เหมือนเดิมครับ เรียบร้อยนะครับผมนี่ลงแบบเพียบเลยนะจบ turn ทิ้งการ์ดบนมือแต่เราไม่มีอะไรให้ทิ้งอยู่แล้วนะครับ ลงมาครับผมเอฟเฟกต์ทำงานแน่นอนครับผมทำงานปุ๊บเราก็ทำงานด้วยครับผม search การ์ดกับดักจาก deck ขึ้น จบแล้วครับตามนั้นแหละครับ ใบแรกก็ประมาณนี้นะครับ แน่นอนครับผมสตาร์ทด้วย Field Monarch ฝ่ายตรงข้ามห้ามเล่น extra deck แล้วนะครับเพราะเรามี monster ที่มาจากการบูชายัญนะ แค่นี้ครับผมหลักๆฝ่ายตรงข้ามใช้การ์ดอะไรขึ้นมาเราก็จัดไปได้เลยนะครับปึ๊บ ฮะเป็นสาย Magnet Warrior ครับผมสายนี้เขาจะไม่เล่นในส่วนของ Extra Deck อยู่แล้วนะเขาจะ play ในส่วนของการ search ครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่มีการ์ดครับผม ไม่มีการ์ดในที่รีบูฟให้ทำลายทิ้งนะเราทำลาย monster ทิ้งแล้วลดพลังโจมตีขึ้นมานะครับ ฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ตีไงเพราะเขารู้ว่าตีมาเขาตายครับผมแต่เราไม่ยอมนะเราก็ sac ทิ้งนะครับผมนะลดพลังโจมตีเขาต่อ ต่อครับผมเปิด top deck 3ใบนะครับ จากนั้นเลือก1ใบขึ้นมือครับ ขึ้นมือเรียบร้อยนะครับ sac ทิ้งครับผมกับดักลงสุสานทำลาย monster ครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายครับผมเอาอัลฟาเบต้าแกมมาครับผมจาก Reboot Zone เข้ามาในสนามนะครับ ใบนี้เราเพิ่งบอกไปเมื่อกี้นะเรายังไม่สามารถเปิดใช้งานได้แน่นอนครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการใช้เฟกการ์ดใดๆก็ตามครับผมเราก็จะได้ทำการ search ครับผมเวทมนต์ต่อเนื่องเข้ามาซึ่งเรา search การ์ดใบนี้ครับผมจะจั่วครับผมเท่ากับ type การ์ดที่ลงสุสานว่าในวันนี้นะครับผมซึ่งเราลงไปแล้วนะ1ใบก็คือการ์ดกับดักนะครับ กับดักลงไปแล้วนะแปลว่าเราได้จั่วการ์ดชัวร์ๆแล้ว1ใบนะครับ ที่เหลือเขาก็เปิดไปนะครับ มาครับ ลงมาเรียบร้อยนะครับ จั่วการ์ดมา1ใบครับผมหมอบไปนะฮะมาเชิญ monster แบบพิเศษ งานนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับผมนะตอนนี้เรามีอะไรครับผมเรามี ban effect monster นะครับผมนะและเราก็มีห้ามอัญเชิญ monster แบบพิเศษครับเปิดการ์ดใบนี้ปุ๊บห้ามอัญเชิญ monster แบบพิเศษแล้วนะดังนั้นจะมารีมูฟการ์ดในสุสานไม่ได้แล้วนะครับ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ battle ต่อเลยครับ หวดไปนะครับ เราก็อย่าทำอะไรถูกสารนะเพราะว่าถ้าเกิดการไปลงสุสานเราก็ลำบากเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรมากมายนะครับฝ่ายตรงข้ามปาแม็กซีนะครับผมนะซึ่งไม่มีผลอะไรกับ deck นี้เลยและส่งผลอะไรครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการใช้เฟกการ์ดเราจะสามารถ search การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องได้ฝ่ายตรงข้ามเอาอูระมาโยนทิ้งนะครับผมนะปาแม็กซีทำไมวะเนี่ย อยู่เฉยๆก็เอาตัวรอดได้แล้วนะครับนะ ตัวการ์ดลงมานะครับผมเอฟเฟกต์ข้ามมาเชิญ monster แบบพิเศษนะครับ แน่นอนครับผมใบนี้มันจะทำให้เราสามารถจะใบนี้เขาจะ add การ์ดขึ้นมือได้นะครับผมนะเราเปิดการ์ดใบนี้ครับผมผลคล้ายๆ skill เดนเอฟเฟกต์การ์ดในสนามจะไม่ส่งผลนะครับ แต่เราได้ผลอยู่นะเพราะว่าเรามาจากการสายบูชยันมันไม่ส่งผลถึงเราครับ งั้นก็หวดดื้อๆเลยแล้วกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเล่นยากมากนะห้ามมาเชิญ monster แบบพิเศษแล้วก็ห้ามมีแล้วก็ห้ามเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ search field นะครับ เมื่อมีการใช้การ์ดใดๆก็ตามเราสามารถ search การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องจาก deck ขึ้นมือครับ เขาก็ search ครับผมในส่วนของ field แมกเนตนะครับ ตีเข้ามาครับเขายอมเสีย life point นะเพื่อเราจะดีดในส่วนของเวทมนต์ดีดเราขึ้นมือนะครับ พอดีดขึ้นมือเสร็จปุ๊บนะครับผมเข้า turn นะครับ จั่วการ์ดมานะครับ ใช้เอฟเฟกต์นะครับ เอาการ์ด3ใบจากสุสานกลับเข้า deck จั่วการ์ด1ใบ และนอนครับผมใช้เอฟเฟกต์ครับผม เราสามารถทำการอัญเชิญบูชยันนะครับผมแบบทูดาโก้ฟรีๆได้1ครั้ง และอัญเชิญแบบปกติอีก1ครั้งทำลายการ์ดครับ เพราะ turn ไง turn นี้เราก็มีการส่งการ์ดลงสุสานอยู่แล้วดังนั้นไอการ์ดเวทมนต์ต่อไอการ์ดกับดักต่อเนื่องเราก็เป็นวัตถุดิบซะ จั่วการ์ดเปิด top 3ไดครับผมเปิด field นะครับผมนะห้ามรีมูฟการ์ดในสุสานครับนะห้ามเคลื่อนการ์ดในสุสานแล้วนะครับ ต่อครับ ตีนะครับ ต่ออีกทีครับ อีกทีครับ ตอนนี้เรากาง field ในโควาเลนนะห้ามเคลื่อนการ์ดในสุสานนะครับ ห้ามในส่วนของการ์ด effect monster นะครับผมและก็มีห้ามเวทติดมาด้วยนะครับ ฝ่ายตรงข้ามครับผมใช้การ์ดนะครับผมตัวของLightning Storm นะครับผมทำลายการ์ดแต่เราเปิดห้ามเวทห้ามเล่นเวทนะครับ รีบูการ์ดครับผม อัญเชิญเข้ามานะครับ ปิด เมื่อมีการเอฟเฟกต์การ์ดทำงานเราจะได้จั่วการ์ดไอ search การ์ดนะครับผมนะเปิดครับผมกับดักต่อครับ ฝ่ายตรงข้าม ban effect ครับผมแต่เขายังมีพลังอยู่นะ ไม่ทำงานนะครับผมเอฟเฟกไม่ส่งผลครับ sac ทิ้งครับผมลดพลังโจมตีลดลงครึ่งหนึ่งและหวดตัวเองตายซะ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของ deck การต่อ combo ในส่วนของ TURE DRACO นะครับผมมาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียของ deck นี้กันดีกว่านะครับผมคือต้องบอกเลยว่า deck นี้มันค่อนข้างจะเป็น deck anti สาย meta ได้ค่อนข้างจะโหดนะครับผมเพราะว่า1คือเรามีการ์ดครับผมที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นยากมากครับผมนะ play การ์ดยากมากมากหลายใบมากครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้ามเวทนะครับผมห้ามเวทเอ้ยนะครับผมนะ skill drain นะครับผมนะห้าม effect monster นะครับผมนะห้ามอัญเชิญ monster แบบพิเศษนะครับผมนะมีหลายใบครับผมการ์ดจั่วก็เยอะนะครับผมนะการ์ดจั่วก็เยอะนะครับผมทำให้ฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างจะ play ยากครับโดยหลักๆแล้ว deck นี้เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเริ่มก่อนตั้งบอร์ดก่อนฝ่ายตรงข้ามก็ทำอะไรไม่เป็นเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็น anti meta ที่ดีอีก deck หนึ่งครับราคาถือว่าถูกมากครับผมนะเพราะว่าการ์ดแต่ละใบก็ใช้ไม่ค่อยจะเยอะนะครับผมเนี่ยการ์ดแต่ละใบนี่ค่อนข้างจะราคาถูกมากครับนะ skill drain พวกนี้ราคาถูกอยู่แล้วทำให้เราไม่เสียของครับผมในการทำการ์ดใดๆขึ้นมานะครับ โอเคครับผมหากสนใจครับผมจัด deck ทูดาโก้นะครับผมนะก็ง่ายๆครับผมนะก็ไปเปิดในซองของทูดาโก้ได้เลยครับผมนะถือว่าเป็นหนึ่งในซองที่ไม่มีครับผมในส่วนของนี้ก็ต้องไปหา Master Pack อย่างเดียวนะครับนะแต่ใบอื่นก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมนะมีการ์ดดีๆเยอะครับผมทูดาโก้นะครับนะ เนี่ย ก็ไปอยู่ในส่วนของ Master Pack กันเยอะนะครับนะ เนี่ย Master Pack ทั้งนั้นเลยนะครับผมนะดังนั้นถ้าอยากได้ deck นี้ก็แนะนำ craft อย่างเดียวครับผมไม่มีซองให้เปิดนะครับผมต้อง craft เท่านั้นนะครับนะอาจจะเปลืองนิดนึงแต่ผมรับประกันความคุ้มนะครับผมนะในส่วนของ deck ทูดาโก้นะครับงั้นก็วันนี้ผมฮอสพิแคทก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมนะงั้นก็หากชอบหน้าครับผมหากใครสนใจอยากจะให้รีวิว deck ใดๆครับผมก็สามารถครับผม ฝาก ID ครับผมมาทางช่องเราได้เลยครับผมนะ ID ที่เป็นของ ID ของคุณแอดเท่าบัตเตอร์นะครับผมนะขอขอบคุณมากครับผมที่นำ deck ดีๆครับผมมาแนะนำให้ทุกคนเห็นนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ